การทำ V2D จากไฟล์ VCD หรือไฟล์อื่นๆ เอามารวมเป็น DVD ในแผ่นเดียว ให้คลิก Start New Project เพิ่มไฟล์โดยการ Add ไฟล์ เลือกไฟล์ จะเห็นได้ว่าไฟล์ 5 ไฟล์นี้มีขนาดเกิน DVD 51 แผ่น เราสามารถปรับลดขนาดนี้ได้โดยไปที่ Setting เลือกวิดีโอ แล้วปรับบิตให้มีขนาดเล็กลง จะเห็นว่าแถบสีเขียวสีแดงนั้นได้หายไปแล้ว คลิกโอเค เราสามารถที่จะแก้ไขไฟล์โดยการกด Edit สามารถที่จะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกได้ โดยการคลิกที่จุดเริ่มที่จะตัด แล้วคลิกไอคอนนี้ แล้วเลื่อนไปจนถึงจุดที่ต้องการจะตัด ให้คลิกที่ไอคอนนี้ จากนั้นคลิกลูกกรรไกรโปรแกรมก็จะทำการตัดส่วนนั้นออกไปให้ เราสามารถที่จะเพิ่มซับได้โดย กดที่ Filter เลือกที่ Subtitle 1 แล้ว Add Sub ลงไป หรือกด Edit Menu เพื่อ Import Subtitle ลงไป สามารถที่จะเพิ่ม Subtitle ได้ถึง 2 ภาษา อันแรกคือการปรับค่าต่างๆ ความละเอียดของภาพ ความละเอียดของเสียง ซึ่งเราสามารถที่จะเบ้าเสียงเข้าไปได้ด้วยเหมือนกัน เมื่อเราปรับค่าต่างๆแล้ว กดโอเค หลังจากนั้นจะเข้าสู่การทำเมนู อันแรกคือ Create Menu โดยที่มีเทมเพลตอัตโนมัติมาให้ อันที่ 2 คือ Create Menu โดยที่เราสามารถที่จะเลือกเมนูได้เอง อันที่ 3 คือไม่ต้องการเมนู ส่วนมากนิยมใช้อันที่ 2 Next โปรแกรมจะทำการถามว่า top เมนูของท่านต้องการกี่อัน Track เมนูต้องการมีทั้งหมดกี่อัน และ Bottom ต้องการแบบเฟรมด้านหลัง Background ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน Background เป็น Background ของเราเองได้ หลังจากนั้น Next เลือกให้เป็น Automatic Next เลือก Play All Track กับ Play the Next Track โอเค ตอนนี้เมนูของเราเปลี่ยนมาเป็นหน้าเดียวแล้ว ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวเมนู ดับเบิลคลิกที่ Background แล้ว Browse File เราก็จะได้เมนูแบบใหม่ เพิ่มขึ้นมา สามารถใส่เสียงให้เมนูได้โดยการไปที่ Global ไปที่ Motion Menu คลิกที่ Motion Menu and Background Audio ตั้งว่าจะให้เสียงเร่งกี่วิ หลังจากนั้นโอเค แล้วไปที่ Background คลิกที่ BMG Audio นั้นก็ Browse เพิ่มไฟล์เสียงลงไป เราสามารถที่จะตัดไฟล์เสียงตรงที่เราต้องการก็ได้ นี่คือเซตค่าเริ่มต้น เซตค่าสิ้นสุด คือเราต้องการเสียงแค่ช่วงนี้ โอเค เราสามารถทำการเปลี่ยนตัวอักษรได้โดยการคลิกไปที่ตัวอักษรที่เราต้องการเปลี่ยน เปลี่ยนขนาดตัวอักษร ได้ตามต้องการ เมื่อเราปรับแก้เมนูแล้ว ให้ไปที่แท็บนี้เพื่อดูตัวอย่างก่อน
런던 올림픽의 최대 스폰서로 결정됐습니다.
หลังจากนั้นกด Output Browse ไฟล์ที่ต้องการเก็บ
이로써 세계
ถ้าต้องการให้ write ใส่แผ่นก็คลิกที่ Write DVD แล้วกด Start ซึ่งในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาในการ encode ค่อนข้างที่จะนาน เพราะไฟล์ค่อนข้างที่จะมาก ขึ้นอยู่กับ Memory และ CPU ของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วย เมื่อโปรแกรมทำการ encode เสร็จ ก็ทำการ write ใส่แผ่น DVD ได้ตามปกติ